เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะมาดูเอา อะไรวะเนี่ย วันนี้จะมาดู รถคันเก่าแต่ดัดแปลงใหม่เยอะมาก มากมากขนาดไหน ดัดแปลง จึ๊บ ประกอบง่าย สบายเนื้อสบายตัว ตรงที่แข็งแรงที่สุดคือ โซนนี้ ไม่เคยหลุดเลยผมพูดจริง ไม่เคยหลุด ตรงนี้ยกทรงขึ้นมา ยกทรงขึ้นมา นี่ แบบนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยแบบนี้เลย ความเทพ ของมันทนแรงได้ เอาคร่าวๆถ้าไม่ได้ปักไอ้ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร ลูกกรงเล็กก็ เอาล่ะเราก็จะมาดู ผมไม่เตรียมของมา ผมมาสัก 2-3 นาทีเพราะมัน หนัก อุ๊ย อันนี้ ทุบจาก แมว แบบนี้ ไม่ใช้งานยังไง ไว้ตรงนี้ เปิดออกมา เป็นไง ก็จะมีอีกอันนึงก็คือ อันนี้เป็นไม้จิ้มฟันถามว่าใช้ได้ไง นี่เห็นตรงนี้ที่มันเป็นรูรูมันจะเป็นรูรู เนี่ยได้ดูดีๆ ถ้าซูม เนี่ยจะเป็นรูๆแบบนี้ นี่ก็ ตกมาแล้วก็ ลองประกอบ จึ๊บ นี่ผมมาใกล้ๆกล้องเนี่ยตรงรูนี้เลย อย่าคิดว่าอันอื่นไม่มีมันมีหมดตรงกลางคือ น้ำหนัก ทนลมได้เยอะเหมือนกัน แต่ถ้ามันโดนดูดแล้ว ไอ้ตรงกลางมันจะช่วยได้เยอะที่สุด ไม่ตรง ลวด ไม่ใช่ลวดสิ กรงเล็บมันจะช่วยได้เยอะที่สุด ถ้าไม่ปักกรงเล็บมันก็ทนลมได้เยอะมากเพราะว่า ต้อง ข้างนี้แม่บอกซุ ทีนี้อาจจะมีคำหยาบภาษาอีสาน เพราะผมมองอยู่กรุงเทพแต่ยายไม่ เพื่อนของ พี่ เพื่อนบ้านของยายผมเขาสอนภาษาอีสานให้ผม รู้ผมก็เลยอาจจะพูดคำหยาบเป็นภาษาอีสาน นี่ก็ เห็น มัน ถ้าดังอนุบาลเตะไม่เป็นไรแต่ถ้าเตะแรง ไออันนั้นอะ ไม่เหลือแต่อันเนี้ยอย่างสุดท้ายก็คือ ขวดน้ำแค่ไป ขวดน้ำมันไปเลยแค่แบบขวดน้ำยุ่งไปเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย และอันนี้ก็ไว้ใช้กับรถอันนั้นเหมือนเดิม เอ้า เนี่ยมันหักได้ไงอ่ะ มันหัก ไม่ครบแน่เลย อันนั้นถ้ารวบรวมทั้ง เอาอันนั้นลงแล้วมันจะเคลื่อนที่แต่มันจะไม่ทำอะไรให้ มันก็ ถือว่าเยอะก็เยอะ ถือว่าน้อยก็เยอะ งั้นดูก่อนว่าข้างในมีอะไร ผมว่าจะส่งไปให้ทหารไทยอยู่ โอเค ขวดน้ำ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลิกรบยัง แต่ต้องการพื้นที่1 เมตรต่อ 1 เมตรเท่านั้น น้อยน้อยมาก 1 เมตรต่อ 1 เมตร มั้ง ก็ช่างมันเถอะ เพราะอันนี้เพราะ รู้ไหม ผมเป็น นักล่าพายุเต็มรูปแบบเรียบร้อย ถามว่าเต็มยังไง หนึ่งต้องมีรถล่าพายุ เช่นไอโดมซูที่ผมทำคลิปไปคราวที่แล้ว สองต้องมีโพรบ อันนี้ สาม ต้องมีอันนี้ด้วย ที่วัดลมแล้วไม่วัด ความแรงของลมเท่านั้น ถ้าลมแรงเกินในตรงนั้นมันจะหัก มันต้องใช้ลม 28 ไมล์ถึงจะหัก ไม่ประมาณ error ละ error ละตอนนั้น10 ไมล์ไม่ได้10 ไมล์ไหว 20 ไมล์น่าจะประมาณ 20 ไมล์ขึ้นถึงจะหัก แล้วเบื้องต้นของพายุทอร์นาโด เป็นลมที่สามารถอันเนี้ยเริ่มเคลื่อน แต่ถ้าไม่ปักเสาเข็มนะ มั้ง มันไม่ได้เริ่มเคลื่อนหรอกมันเคลื่อนแล้วตอนปักเสาเข็มไม่ใช่ปักเสา พูดเพลินผมจะพูดแบบนี้ เสาเข็มหมายถึงตัวยึด ซึ่งผมจะพูดตัวยึดเป็นคำว่าเสาเข็ม ถ้าคนที่เป็นนักล่าพายุฟังไม่ออกก็ขอโทษด้วย เสาเข็มเท่ากับกรงเล็บ ที่มันปักลงมาให้ตัวยึดกับดินสมอ เหมือนสมอ อันนี้ผมจะทำเป็นกล่องไปเลย นี่กล่องเลย พูดแล้ว ประมาณ ถ้าผมเดี๋ยวผมจะดูว่ามันอัปเกรดยังไง เอาหกอีก เวลาเก็บเลยครับ ถ่ายยังโอเคถ่าย ตรงนี้เป็น ไร้ประโยชน์ถ้าอาจจะวัดได้ฝนถ้าฝนตก หกธรรมดามันจะประมาณนี้ มันจะประมาณ นี้ถึงประมาณนี้ถ้าฝนตกแรงประมาณนี้ ไม่ก็ด้ำเลย ถ้าฟ้าผ่าตรงนี้ มันก็จะ แรงตรงถึงตรงนี้ ก็คือตรงนี้ จะเริ่มร้าว ร้าวก็คือไม่ใช่แตกตรงนี้จะแตกแต่ตรงนี้จะร้าวถ้าฟ้าผ่าตรงนี้แค่หลุด ชิ้นไม่เกิดเลย ตรงนี้ก็ อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ไร้ประโยชน์ โครงรถจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ อันนี้คือโครงองค์ประกอบหลักของรถ เพราะนี่ สามเหลี่ยมแบบนี้ มันสามารถทำให้อันนี้หมุนได้ ถ้าวาง หางยางไว้เนี่ย แต่นี้มันไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยมันถ้าดึงไปด้านใดด้านหนึ่งมันสามารถทำให้นี่หมุนได้เลย มั้ง ไอ้ตรงนี้ก็ โอ้ยหลุด ก็ไพ่ก็แบบสีดำนี่ ตรงนี้ก็กดลงมา ไว้หลบลม ไม่ใช่หลบลมสิ ไว้หลบฝน ถ้าฝนตกหนักมันก็จะตุ่ม อันนี้ก็คือ ไร้ประโยชน์เหมือนกัน ว้าอีกแล้ว ตรงนี้ก็ วางไว้ วัดแรงลมเฉยๆแต่ถือว่าไร้ประโยชน์ก็ไร้ ตรงนี้ก็เหมือนโดเมเตอร์3ป้อมปืน แต่มันไม่เหมือนตรงนี้ก็ที่วัดลม ประตู ตุดอีแรกแบบ ไม่ผิดพลาด นี่ตรงนี้ก็เป็นประตู ผมดัดแปลงเยอะ ผมก็เลยกลายเป็นประตูแบบนี้ เเต้วเต้วเต้ว ประตูในเกม Free Fire เต้ว โอ้ย นี่กดลงได้ ถ้าผมไป ใช้กับดินผมจะ กดลงเพื่อการรัดลง ถ้าผมวางไว้เฉยๆผมจะกดขึ้น เพราะมันไม่ได้โดนอะไรอยู่แล้ว ลมจะต้านมาตรงๆ ตรงนี้ก็กระบัง ตรงนี้ก็กระบังลม ตรงเป็นจุดวางสามเหลี่ยมเหมือนกัน พลิกรถมา อะไรหล่น เอ้ยขอโทษ โอเคลังไทย อะไรหล่น ไม่หรอ ถ่ายมา11 นาที ตรงนี้ก็ เฮ้ยมันชอบดำตลอดเลย กดมันขอต่อเลยกดแบบเต้ว เต้วเต้วเต้ว เต้ว เต้วเต้วเต้ว เต้ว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 เสร็จแล้ว ไวไหมล่ะ แล้วก็ โอ้ย ก็วางไว้เฉยๆ ก็วางไว้แบบนี้ก็ได้ล็อกก็ได้ นี่ผมล็อก ล็อก ล็อกเรียบร้อย นี่ก็เป็นประตูตรงนี้ก็ เปลี่ยนใหม่เป็นล็อก ข้างล่างรถก็เป็นแบบนี้ ตรงเห็นตรงที่ว่าเป็นนี่ ก็คือเป็นตัวที่วาง จะมีแค่ไม่กี่อันเท่านั้น เอาแล้วมันหายไปไหนเนี่ยอันนี้ เฮ้ยมันชอบหลุดกันข้างหน้าเนี่ยบักก้านี่แม่งบักจุ โอ้โหบักจุก็ นี่ ผมจะขอจบคลิปแค่นี้เพราะ โอ้ย 1 ทุ่มครึ่งแล้ว บุยบุย